คือคนทานไม่รู้เลยว่า vegan คืออะไรกินแค่คิดว่ากินผักณจุดแรกๆเลยเนี่ยคนในประเทศยังไม่เข้าใจจุดนี้ครับว่าการทาน vegan vegan ไลฟ์สไตล์มันคืออะไรการใช้ชีวิตโดยไม่เบียดเบียนเนื้อสัตว์หรือแค่ลดการเบียดเบียนเนื้อสัตว์เนี่ย มันเป็นยังไงแล้วก็ทัศนคติมุมมองว่า กิน vegan แล้วคือกินแป้งล้วนๆสิ่งที่เขาได้รับไปเป็นคาร์โบไฮเดรตทำให้รู้สึกตัวบวมหรือว่ามีอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้ว ตัวอย่างทางร้านเราคือเรามี food scientist ใช่ไหมครับแล้วก็มานั่งดูว่า หนึ่งมื้ออาหารเนี่ยเราวิเคราะห์มาเลยว่าเราจะต้องได้รับสารอาหารอะไรบ้างก็ เราก็พยายามใส่โปรตีนรูปแบบต่างๆเสริมเข้าไปวิตามินนะครับธาตุเหล็ก แล้วก็แน่นอนครับคาร์โบไฮเดรตที่เป็นตัวรวมของตัว มื้ออาหาร สำหรับร้าน Canes Lab นะครับจะมี2สาขาด้วยกันนะครับสาขาแรกจะอยู่ที่เมืองทองธานีนะครับก็จะเป็นสาขา Fine Dining แล้วก็บริเวณตรงนั้นก็จะเป็นFermentation Lab แล้วก็เป็น Food Lab อยู่ข้างบน Outlet ตรงนั้นเนี่ยเราจะขายเป็น Tasting Menu หรือว่าอาหารเป็นประเภทคอร์สนะครับก็จะมี 12 คอร์สแล้วก็เป็น Pairing 6 แก้วส่วนสาขานี้นะครับเป็นสาขาประดิษฐ์มนูธรรม นะครับก็จะเป็น Casual Dining แล้วก็เป็น Grocery Store นะครับเป็นขายพวก Product ต่างๆที่เราทำออกมาจากตัวทาง lab นำออกมาขายเป็นหน้าร้านให้ลูกค้าได้ซื้อกลับบ้านไปทดลองทานหรือว่าเป็นผู้ที่สนใจในการอยากจะไปเปิดร้านอาหารหรือว่าจะไปลงทุนต่างๆ สำหรับความท้าทายนะครับในการทำอาหารไทยที่เป็น plant based ออกมาแน่นอนว่าทุกบ้านเนี่ยจะมีรสชาติที่ทานแล้วไม่เหมือนกันเหมือนกับไปทานรสมือแม่ใช่เราก็อยากจะทำให้ทุกท่านได้ทาน อาหารที่เป็นอาหารไทยในรูปแบบรสมือของเคนขึ้นมาดูคือทุกชาติอาหารนะครับจะมีของหมักดองเป็นสิ่งที่ส่งทอดมาจากคนโบราณมาสู่ปัจจุบันสำหรับคนไทยเนี่ยก็จะมีน้ำปลาเป็นของที่ คู่อยู่คู่กับอาหารไทยในเกือบทุกเมนูมีกะปิหรือว่าจะมีเครื่องแกง ที่เป็นใจหัวใจของอาหารไทยเราก็ ใช้คำว่าทดแทนหรือว่าสร้างทางเลือกใหม่ในการทานอาหารจากน้ำปลาจากที่เราเคยใช้ปลาในการหมักเราก็ใช้สิ่งอื่นเข้ามาทดแทนก็จะเป็นเห็ดและข้าวเข้ามาหมักให้มีรสเค็มตามธรรมชาติออกมา ผมมองว่าอาหาร plant-based ในแง่อาหารไทยก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งที่จะพัฒนาอาหารไทยไปในอีกรูปแบบหนึ่งโดยผ่านการหมักดองเหล่านั้นแล้วก็ไม่ได้ใช้เนื้อสัตว์เข้ามาทำ ปัจจุบันมี คนรุ่นใหม่หรือแม้กระทั่งคนรุ่นเก่าเองที่มาทำงานร่วมกันส่งต่อกันอยู่ในช่วงส่งต่ออาหารให้อาหารเนี่ยอาหารไทยเนี่ยเติบโตในทิศทางที่เหมาะสมมากขึ้นเราไม่อยู่ในกรอบความคิดเดิมๆโดยอย่างที่อาจจะเป็นเราเองอย่างเคนส์เองก็เป็นส่วนหนึ่งเล็กๆที่ น้ำปลาที่ไม่ใช่ปลาไม่ได้มาจากปลา มันก็เป็นความสนุกเป็นความท้าทายใหม่ในการประกอบอาหารในอนาคตแล้วก็หวังว่าอนาคตไทยจะเป็นอาหารที่ขึ้นชื่อแล้วก็เป็นที่นิยมของคนทั่วโลกได้มากขึ้นกว่านี้